เอาละครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่เจ็ดธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่แปดธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงก่อนดูคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับโอเคเราไปดูผลการแข่งขันกันก่อนเลยนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับฮอฟเฟนไฮม์เอาชนะเอาบวกไปสามประตูต่อหนึ่ง กัลโช่ เซเรีย อา อิตาลีครับฟิออเรนติน่าครับเสมอกับทางด้านของเจนัวไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีแข่งหนึ่งคู่นะครับไบรตันครับพ่ายให้กับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเอบาเสมอกับบาเลนเซียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนะครับประจำวันที่แปดธันวาคมนะครับก็จะมีฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หกนะครับเป็นนัดสุดท้ายนะครับและเดี๋ยวเราจะ ในวันพรุ่งนี้เราจะได้มาสรุปผลนะครับว่ามี ทีมไหนที่ผ่านเข้ารอบกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทีมที่จะลงสนามนะครับ ก็จะมีคู่แรกครับแข่งเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้านะครับมีอยู่สองคู่นะครับลาซิโอครับจะพบกับทางด้านของขับบูธนะครับแล้วก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ และคู่ที่เหลือครับแข่งเวลาตีสามพร้อมกันหมดเลยนะครับเปเช่ครับจะพบกับทางด้านของอิตันบูบูริชิกครับแล้วก็เดนโมเคียฟจะพบกับเฟเรนวารอสนะฮะเชลซีจะพบกับคาสโนดา บาร์เซโลนานะครับโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับน่าสนใจและน่าติดตามนะครับ บาร์เซโลนาจะพบกับยูเวนตุสแลนด์นะครับจะพบกับทางด้านของเซบีย่าและไลซิกนะครับจะพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลนะครับแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับโดย คู่แรกจะแข่งเวลาตีสองนะครับสโต๊กจะพบกับทางด้านของคาร์ดิฟนะครับส่วนคู่ที่เหลือนะครับจะแข่งเวลาตีสองสี่สิบห้ามิลวอลนะครับจะพบกับ พี อาร์ นะครับฮันเดอร์ฟิลด์พบกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับโคเวนที่พบกับลูตันวัตฟอร์ดนะครับพบกับลอตเทอร์แฮมและสวอนซีครับจะพบกับบอร์นมัธนะครับ โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนวันที่แปดอ่าขอประทานอภัยนะครับวันที่เจ็ดธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่แปดธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับก็เลยเหมือนจะเป็นหวัดนะครับยังไงก็น้ำเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับยังไงต้องขอประทานอภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ